ค่ะสำหรับรางวัลเดอะสตาร์ฝ่ายหญิงของเรานะคะใครคะเพื่อนๆโหวตใครกันไปบ้างเอ่ย
จังหวัด ชื่อจังหวัดมีขึ้นต้นด้วยขอไข่ มีอยู่จังหวัดเดียว
ค่ะอันดับหนึ่งฝ่ายหญิงนะคะมาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะแล้วก็ เป็นแพทย์หญิงนะคะแพทย์หญิงนะคะก็อันดับหนึ่งได้แก่แพทย์หญิงศศิวิมลพงสุพจน์ค่ะ เชิญรับรางวัลที่ได้เลยค่ะ โซเฟียค่ะโซเฟียรับรางวัลเลยค่ะ
คุณหมออีฟของเราวันนี้นะครับก็ได้เป็นผู้กล้าด้วยนะครับกระโดดหอคนแรกของเราด้วยนะครับวันนี้ในงาน กิจกรรมรับน้องที่ค่ายศรีพัชรินทร์นะครับผม แล้วก็ The Popular Vote ฝ่ายชายนะครับมาจากจังหวัดสารคาม
ใครคะมีใครพอจะรู้บ้างไหมคะว่าเป็นใครเอ่ย
มหาสารคามคุณหมอนี่ชื่อ ขึ้นต้นด้วยพินนามสกุลด้วยนามสกุลลงท้ายด้วยมา ใครนะ ขอเชิญนายแพทย์พินพาสดาทุมมาครับผม
เดอะสตาร์ฝ่ายชายของค่ายสกายใหม่ปีนี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ
ค่ะอันดับต่อไปเดี๋ยวเชิญเดอะสตาร์ฝ่ายหญิงถ่ายรูปคู่ด้วยนะคะ ค่ะ